안녕하세요 <laughs> ตอนนี้แม่ก็กำลังรดน้ำอยู่นะคะ วันนี้มาบอกข่าวดีนะคะ วันนี้บิวได้ลูกสาวนะคะ ลูกสาว ตอนนี้นะคะ
여기 벌거지가 않아, 벌거지.
อี 네, 그거지요? 이거 뭐예요?
저.
아, 커피 아니까?
커피 찌끄레기. 어. 이거 넣으면 벌거지가 않아. 그 저래 내버려두는
ฟักทองนี่เราก็ได้กินแล้วนะคะ ฟักทอง
어.
นี่พริก อันนี้ก็เผ็ดนะคะ เบลวอโอชู ตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่สนใจงานร้านอาหารนะคะ ก็มีอยู่อีช่อนนะคะ อีช่อนมีอยู่2ร้านนะคะ ร้านที่มีเบตันอย่างเดียว แล้วก็มีร้านที่มีหน้าร้านด้วยนะคะ
밭에 많이 오시는 거 봐.
ก็อยู่ที่2,700,000กับ2,500,000นะคะ ร้านที่มีหน้าร้านคือ2,500,000เนาะ แล้วก็ร้านที่ไม่มีหน้าร้านนะคะ มีเบตันอย่างเดียวก็อยู่ที่2,700,000
분역을 안 뚫었더니 그래.
วอนนะคะ
분역을 안 뚫었더니.
ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาหาบิวได้เลยนะคะ นี่ก็มาดูคุณแม่ พอดีเพิ่งไปกินไส้ย่างมาค่ะ เราชอบกินไส้ย่าง เอามาให้ ปลุกกินเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็กินไม่หมดนะ มานี่อิสราเอลโอเค วันนั้นเมื่อวานนะ แม่ก็มาเด็ดอะไรนะฟักทองที่แม่ปลูกไว้นี่นะ แล้วก็เป็นลูกใหญ่อย่างนี้เลย เป็นต้นอ่อนๆอ่ะ แล้วก็ไปผัดกิน แกก็ดีใจมากเลย ฉันปลูกเอง혼자 해요 농사 너무 좋아요 약 없어요 이렇게 <laughs> เอามา แล้วก็มะเขือเทศก็ได้กินแล้วนะคะ เป็นลูกเล็กๆ อร่อยมากค่ะ ถ้าใครสนใจงานนะคะอย่าลืมนะคะ
호 박 호박 또 달렸잖아요.
โฮบะอิส
호박.
โอ้나왔어
응, 달렸어.
อ๋อ ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก
응, 응. 또 달렸어.
แม่บอกว่าดูสิมี
응, 응, 응,
เห็นไหมคะ
응.
ประมาณนี้นะคะ เป็นหวานนะคะ หวานโยจะเต้ากี่จัวๆเนอะ <laughs> พูดภาษามง
파도 이 만큼 많이 컸잖아요. 파도 많이 컸어.
อ๋อ พา ถ้าใครยังไม่รู้จัก ไอ้พวกนี้ก็บอกวิวได้นะคะ แกงหยิบเอยพาเอยจกพาอะไรอย่างนี้นะคะ โอชูเบวอโอชูอันเบวอฮายังโอชู
구멍이 없 어서.
คาจีนะคะ มะเขือคือคาจี
구멍이 없는 건 안 된 다 고.
엄 마 이 거는 구멍 많 이
구멍 이 없어서 안 돼. 구멍.
그래시.
응, 구멍이 없어.
ก็ฝนตกมา2วัน 1วัน1คืน ใช่ ฝนตก1วัน1คืน
구멍이 없었어.
แล้วก็ร้านฮาวันซองนะคะ ยังมีอยู่นะคะ รับคู่ผัวเมียนะคะ อันนี้เป็นร้านใหม่เนาะร้านเก่าได้คนไปแล้วนะคะสองร้านเก่าได้คนไปแล้วนะคะจะร้านที่3คนกับ2คนได้ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ร้านใหม่นะคะ คู่ผัวเมีย1คู่นะคะ เงินเดือนอยู่ที่2,700,000ต่อ1คนนะคะ ตื่นตี 5ออกงาน6โมงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่องานที่บิวได้เลยนะคะ หยุดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นร้านบุฟเฟ่ค่ะ สวัสดีค่ะ